เรามากันดอยม่อนล้านนะครับ ใครมาก็ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย เราก็มาถึงดอยนะครับม่อนล้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับออฟโรดก็ตลอดเส้นทาง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าโหดมากจะมีโหดอยู่เนินสุดท้ายให้เล่นสนุกนะครับ ก็เนินสุดท้ายเนี่ยถามว่าโหดไหมอะไรยังไงก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เล่นแล้วก็มีทางเบี่ยงทางดีๆขึ้นนะครับ ประมาณนั้น แต่ถ้าจะเล่นก็มีมุมดินหนังหมูให้เล่น แต่ตอนนี้ดูแดดนะครับ พี่น้องดูข้างหน้า ดูแดด สุดยอดไหมฮะ นั่นมีกังหันลมนะครับ สถานีวิจัยเกษตร นะ ก็ตามนั้น ข้างหน้าก็เป็นอุทยานแห่งชาติดอยม่อนล้านนะครับ เก้าสี่ศูนย์ห้าห้า นะครับ วิวก็จะงามสวยงามมากนะครับ
ตอนนี้เรากำลังกลับนะครับ
อ่ะครับ กลับจาก
จาก
ม่อนล้าน
ม่อนล้านยอด
ทางมาเรามาทางโหดนะครับ ขากลับแล้วเจอทางที่โหดชิบหายเอาไม่ใช่
ทางสบายสบายสไตล์เก่งครับ
สบาย คือตอนเรามาทางดีเราก็ไม่มากันหรอกเนาะเพราะว่ามันมันไม่ใช่เราอะเนาะพี่
เดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จัก โอ้ยอยากอยากลองรีเวอร์ใส่กล่องอ่ะ
อ่ะ อันนี้คือขาลง อุ้ย ขาลงดอยม่อนล้านเนาะ สวยเพราะว่ามันจะมีต้นสนอยู่
เชีย
แบบ ยอดเขาหรือสันมีดตลอดเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นป่าสน
ตรงไหนที่แคบคือตรงคมมีดนะพี่ ตรงไหนที่
ระวังมีดบาด
อันนี้มันสูงนะเนี่ย มีป่าสนเนี่ย ไม่ใช่ป่าสนธรรมดา สนใจกูหน่อย แต่เราก็เนี่ยด้นสดจนจนจะหมดวันแล้วนะ
เนาะ
อืม
กลางวันถึงเที่ยงพี่ก็
ทำเป็นเล่นไป
ก็ เอ็มซัดเต็มแล้วอยู่
ทำเป็นเล่นไป เราก็ด้นสดกันจนหมดวันได้อะ
พรุ่งนี้ สุดยอด
โอ้น้ำ กิ่งไม้
วอบอกหน่อยซ้าย ซ้ายระวังลื่นนะครับน้ำนะ เออเออระวังน้ำเด้อ ลื่นขนาด
ไม่สะดวกคุยครับ
เป้านะครับวิวด้านซ้ายนี้เวียงป่าเป้าเลย
ว้าว
ตรงนี้จะมีคลื่นนะครับ
โทรศัพท์
คลื่นทะเล
คลื่นทะเลครับ
ซ้ายมือเราซ้ายมือเราตรงพนักพิงเนี่ยไอ้ไอ้กาดกันตกเหวเนี่ยคือพร้าวเอ้ยเวียงป่าเป้า เราวิ่งอยู่บนพร้าวครับเป็นเขตสันปันน้ำสองอำเภอระหว่างเชียงรายเชียงใหม่
ก็นั่นไงในรูปนี่ไงนี่ไงนี่ไง เหมือนลากกันมา
จากทำงานเสร็จหรือยังไม่รู้ตรงนี้ ทำดีเลยนะมันจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงจังมาก
มีทรายนะครับมีทราย มีทรายเด้อเอวเอว
อย่างกับทะเลหมอก
ฝุ่น
ทะเลหมอกรอบสอง เจอแคทอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ แคบ
ระวังประตูรถสิบล้อนะครับ
ก็คนพื้นที่นะครับ หรือแอดเตือนนะครับ ช่วงเย็นขาสวนลง เขาจะชาวบ้านเขาลงไปทำงานข้างล่าง เขาจะสวนขึ้นมา บีบไว้ก่อนนะครับ แต่ เขาจะซิ่งมาก
โดยเฉพาะมอไซค์
มอเตอร์ไซค์ สุดยอด
ระวังเต่าปูนข้างๆเด้อ
สวยไหม สวยเนาะ
สวย
จะสังเกตว่าเราวิ่งอยู่บน อ่า เขตสันปันน้ำนะครับ หรือเขตแบบ ยอดเขาหรือสันมีดตลอดเลยนะครับ ช่วงนี้ดูป่าสน วิวด้านซ้ายครับ สวยงามว่าซ้ายนี่ โอ้ยลงช่วงแดดแยงตา
อืม
ใส่แว่นขึ้นมามืดแต่ละ
อืม หญ้ามันก็เยอะด้วยเนาะมันเลยไม่เห็นถนน ขายมาลาเครื่องดื่มกาแฟ ถึงกลางทางเดิน มันเป็นหมอกลงแล้ว ใส่
มอไซค์มอไซค์โอ้
เข้าหมู่บ้านเลย
โอ้โห มอไซค์นะครับมอไซค์ตะกี้โดนจะปาดหน้าไปคันละ
โอ้เย็นรีใช่
เยลลี่มันตื่นเต้นแล้วก็เพราะมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์สวนไปหนึ่งคัน อ่าลงเนินมาเข้าโค้งดูมุมซ้ายไว้นะครับ สุดยอดมีรถสวนมาหนึ่งคันนะ
มือมือไปโดนไอ้นี่พอดีโดนความถี่พอดี
เพราะว่ามันจะไปลงตำอีกข้างๆเคียง
มอเตอร์ไซค์ซิ่งครับ
มอเตอร์ไซค์ซิ่งครับแฟลต
ก็คิดสภาพดิแถวนี้เขาสั่งลาซาด้ากี่วันถึงส่งถึงนะ
เออเออ
ลงติ๊กติ๊กติ๊ก ลงติ๊กละ ลงติ๊กติ๊กละกัน
มอไซค์สวนไปสองคันนะครับ แจ้งกันเป็นระยะด้วยเด้อเดี๋ยวมันจะขาดตอนมอเตอร์ไซค์มันสวนไปเร็วมากอันตรายครับ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นลงมาแรง มอไซค์ไปอีกหนึ่งนะครับ เขากำลังเลิกงานกลับบ้านครับ
เอ้ยแต่ระวังหูอื้อนะ ซ้ายนะครับ
มอเตอร์ไซค์สวนขึ้นมานะ
ยี่สิบโลวิ่งกันแป๊บเดียว
สองคันนะครับมอเตอร์ไซค์แล้วก็เยลลี่นอนกลางถนนนะ
หมาเหรอ ไปแล้ว
มอเตอร์ไซค์สวนขึ้นไปนะครับเด็กเล่นข้างถนนนะระวัง
อ๋อตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับเด็กเล่นกลางถนนแล้วครับ
เล่นต่อหน้ารถผมเลยครับ
<laughs> เด็กมาเล่นอยู่บนฝาโปรงผมแล้วครับโอ้ตอนนี้เด็กปลอดภัยแล้วไม่อยู่ข้างถนนอีกต่อไป
ลงเนินลงดอยมาออกซ้ายนะครับ ขวาเข้าไปเที่ยวหมู่บ้านอีกสักรอบก็ได้นะ
เมื่อกี้เราไปทางไหนกันมาเราก็ไม่ได้มาทางนี้ไม่ใช่หรอ
นี่เราลงนี่มา
อ๋อเหรอ
นี่เราลงนี่เพราะงั้นไปไม่ได้
อ๋อตอนเรามาวืบแล้วเราก็ซ้ายใช่ป่ะแล้วก็ลุยไปเลยก็เอ้ยไม่ใช่ดิ ทางลุย
มีที่ดินแบ่งขายเล็ก
ออกไปพี่
ผมจองแถวนครปฐมครับ
<laughs> กูว่าคิดเหมือนกันเป๊ะ
ชะลอชะลอนะครับมันเข้าโค้งหักศอกพอดี
เข้าโค้งปุ๊บหักศอก
ปากทางนะครับ
ตอนนี้ศอกไปอยู่ที่หน้าผมเรียบร้อย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย